แล้วนะ
ตอนนี้เรา
พร้อมนะครับ
พร้อมนะครับพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
ทุกคนพร้อมนะเทป
ที่เลย
5
โอเค
4 3 2
สอง
ครับ
นั่นที่เรามาดูวันนี้
ครับ วันนี้นะครับก็ขอบคุณทางพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ ผู้รับฟังและก็รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ เป็นอำเภอที่ประสบปัญหานะครับวันนี้เราอยู่ที่เขาเรียกว่าคลองลัด นะครับใกล้ๆโรงเรียนอนุบาลของบางสะพาน ปัญหาที่เกิดขึ้นของอำเภอบางสะพานนะครับ เราจะเห็นว่าภาคใต้เราจะมีภูเขาเยอะ มีลุ่มน้ำข้างบนเนี่ยเวลาฝนตก100มิลลิเมตร200มิลลิเมตรจากข้างบนเนี่ยนะครับ ฝนตรงนี้จะทำให้เกิดน้ำท่าเนี่ยไหลมาตามคลองหลัก เราดูคลองหลักก่อนนะครับ เราจะมีคลองหลักก็คือคลองบางสะพาน ที่พี่ตูนมาวิ่งก็คือโรงพยาบาลบางสะพานนี่คือสภาพภูมิประเทศนะครับ แล้วก็ชุมชนเราก็จะอยู่ข้างล่าง อำเภอบางสะพานเนี่ยเป็นแอ่งกระทะเลยแหละพูดกันตรงๆเป็นที่ลุ่มน้ำมาทุกอย่างก็จะเทเข้ามาในนี้ ท่วมแต่ละปีเนี่ยก็สูงประมาณเมตร2 เมตรนะครับ ผมมาติดอยู่ที่อำเภอบางสะพานอยู่ที่โรงพยาบาลบางสะพานนี่นะครับตอนนั้นน้ำหน้าอกนะครับต้องย้าย คนป่วยย้ายเวชระเบียนยังจำได้เลยต้องไปช่วยเขาขนเนี่ยกับทางคณะพี่เล็กกับทางคณะทีมก่อสร้างเนี่ย เราก็ไปติดอยู่ตรงนั้นนะครับ ซึ่งสร้าง ปัญหามาก ไม่นับถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ทีนี้ในแนวทางของการแก้ไขตั้งแต่วันนั้นจนมาถึงวันนี้นะครับเราถือว่ากรมชลประทานเราเนี่ยพวกเราตั้งใจทำงานให้กับทางแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้อย่างดีนะครับ เราอันดับแรกเราก็พยายามจะมาพัฒนาตัวคลองบางสะพานเดิมตรงนี้เราทำครั้งแรกๆนี่คือการขุดลอก ก่อนนะครับเพื่อแก้ปัญหาในระยะเร่งด่วนให้ได้ แล้วเราก็มาศึกษาด้านผลกระทบสิ่งแวดล้อม นะครับ มันจะมีปัตตมังแล้วก็เส้นที่ออกชายทะเลทางด้านนี้นะครับ ก็ปรากฏว่าแต่ละเส้นเนี่ยมันก็มีปัญหาอุปสรรคค่อนข้างเยอะปัตตมังของมาล้องเนี่ยมันเป็นลักษณะเป็นภูเขาเป็นลูกเนินนะครับเราจะทำขยายคลองเนี่ยก็อาจจะยากนะครับ อีกเส้นหนึ่งก็เช่นเดียวกันมันจะเป็นเส้นเลียบริมทะเลตรงเส้นนี้นะครับ ก็จะมีประเด็นในเรื่องของ ความเหมาะสมทางด้านการชายฝั่งอีกนะครับ เราก็มาดูเลยว่าทำยังไงผลกระทบ เราก็มาดูที่ว่าถ้าเราสามารถทำคลองลัด เนื่องจากน้ำที่มาเนี่ยนะครับเราจะต้องดันน้ำส่วนหนึ่งนี้ให้ออกทะเลได้โดยเร็วนะครับเราก็เลยมาทำโครงการที่เป็น คลองลัดของบางสะพานเกิดขึ้นนะครับ อยู่ตรงจุดนี้ ยาวประมาณ 570 เมตร 530 เมตรนะครับซึ่งตรงนี้ลัดตรงพุ่งปั๊บก็คือหมายว่าน้ำเวลามาที่คลองบางสะพานเยอะๆเนี่ยเราก็ผันออกทางทะเลด้านนี้อย่างรวดเร็ว นะครับ ตรงนี้แก้ปัญหาได้โดยเฉพาะคนก็จะชื่นชมทันที เมื่อปลายปี64ที่แล้วเนี่ยตรงนี้ก็สามารถผ่านน้ำออกอย่างได้เร็ว แต่ยังไม่พอครับ เป็นความดีใจแป๊บเดียวผมว่าเรายังไม่เชื่อในหลักของวิศวกรรมชลประทานและสิ่งแวดล้อม เพราะอะไรเปล่าในรอบของการเกิดปี25ปี50ปี100ปีเราจะคนพูด โอ้ยคนบ้าคนแก่80ปีฉันไม่เคยเห็นเกิดดีครับบางสะพานพูดได้เลย อย่าเพิ่งไปดีใจของรัฐแก้ได้ นี่ครับ สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องตัดยอดน้ำแต่ละอ่าง นะครับเราจะต้องต่อสู้ให้เกิด ผลักดันดีกว่าตอนนี้พี่น้องชาวบางสะพานเห็นแล้ว เพราะเขาเดือดร้อนมาก เราจะต้องทำอ่างเก็บน้ำไทรทองอะไรต่างๆนะคลองลอยพวกนี้ ให้จบให้สำเร็จด้วยภายในปี 67 68 69 ก็แล้วแต่ทีมก่อสร้างจะต้องทำอ่างเก็บน้ำเก็บน้ำตัดยอดน้ำตัดยอดน้ำเพื่ออะไรเวลาฝนตกหนักนี่เราเก็บไว้ในอ่างก่อนเก็บไว้ในอ่างก่อน นะครับ แต่สิ่งที่นอกจากแก้น้ำท่วมแล้วนี่เราดูพื้นที่ การชลประทานคือปลูกทุเรียน ไม่ว่าจะเป็น ของอะไรคลองลอยหรือเชื่อมต่อกับป่าละอูก็แล้วแต่นี่นะครับเราได้พื้นที่การเกษตรเป็นหมื่นไร่ นะครับเกือบ 15,000 ไร่ตรงนี้ เราก็จะมีระบบเก็บน้ำไว้ในอ่างและมีระบบการชลประทาน ขยายพื้นที่ให้ได้ อย่างนี้ฝนจะรอบ25ปี50ปีหรือ100ปี เราเบาใจได้ นะครับ ไม่นับอ่างเล็กๆที่เราจะต้องไปปรับปรุงนะครับ อันนั้นได้ความจุประมาณสักเกือบ3 ล้านนะครับ ตรงนี้เราก็จะ